สัมผัส สัมผัสกับดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ สัมผัสกับประสบการณ์แห่งธาตุรู้ ที่มันกำลัง เปล่งประกายรัศมีออกจากหัวใจของเรา สัมผัสดวงวิญญาณดวงนี้ ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของความรักของหัวใจที่บริสุทธิ์ สัมผัสกับ ความปรารถนา ที่มันกำลังซาบซ่านอยู่ในหัวใจของเรา เปล่งประกายความรู้สึกของดวงวิญญาณที่ไม่มีที่สิ้นสุดออกมาจากจิตสำนึกรู้ที่มันกำลัง กำลังเปล่งประกายรัศมีออกมา รู้สึกกับชีวิต ที่เป็นนิรันดร์ และจิตวิญญาณของเรา กำลังสั่นสะเทือนธาตุรู้วิญญาณอันยิ่งใหญ่นี้ผ่านหัวใจของเราผ่านความรู้สึกของสติปัญญาและชีวิตนั้นแสนล้ำเลิศมหัศจรรย์ที่เรากำลังรู้สึกและสัมผัสได้ด้วยหัวใจของเราเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เราจะมีชีวิตอยู่ทุกลมหายใจ ด้วยความรู้สึกของการ ตื่นรู้เบิกบานตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาล